Self awareness คืออะไรก็คือการที่เรามองเห็นความจริงภายในตัวเรานั้นธรรมชาติสร้างตาสองคู่นี้ให้กับเราเนาะตาสองคู่นี้ทำหน้าที่อะไรบ้างคะมองคนมองสิ่งแวดล้อมมองว่ามีอะไรอันตรายหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเป็นผลพวงตามมาจากการใช้แค่ตาสองดวงนี้ต่อให้เรามองตัวเองเราก็จะมองจากคนข้างนอกเหมือนกันเวลาเราจะมองตัวเองเราก็ใช้อันเนี้ยมองตัวเองผ่านการตอบสนองของคนอื่นเหมือนกันโดยที่เราก็ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วว่าไอ้ภายในของคนอื่นเขาก็มีทุกข์ของเขาแต่เขาก็มาแสดงออกกับเราอะแล้วเราก็ไปเชื่อมันซะด้วยสิเราก็เลยไม่เคยที่จะมองเห็นความคิดหรือความรู้สึกตัวเองจริงๆถ้าไม่มีโอกาสได้นิ่งๆได้สงบ self awarness เนี่ยมันก็คือเหมือนกับเรามีดวงตาแต่ดวงตาเนี้ยมันอยู่ข้างในตัวเราถามว่าดวงตาคู่นี้มองอะไรมองว่ารู้สึกอะไรมองว่ากำลังคาดหวังอะไรจริงๆปัญหาคนเราหนึ่งไม่เคยสังเกตอันที่สองเห็นแล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะเคยมีความคิดความเชื่อว่าเฮ้ยคิดอย่างนี้ไม่ได้คิดอย่างนี้ไม่ดีทำอย่างนี้ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ดีรู้สึกอย่างนี้ไม่ได้นั้นการพิพากษาตัวเองเกิดขึ้นทันทีเลยอันนี้ก็ไม่ใช่ self awareness นั้น self awareness ก็คือการที่เรามีพื้นที่ปลอดภัยข้างในตัวเราเนาะที่ฉันจะเป็นอะไรก็ได้ซึ่งไอ้ที่ฉันจะเป็นอะไรก็ได้เนี่ยแหละคือสิ่งที่เราไปร้องขอกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะโดยไม่รู้ตัวโดยวิธีการของตัวเองนี่คือความ automatic ของเรา